ไหนๆก็เรียกว่าคุยในเรื่องของการ support ทัวร์นาเมนต์หลายๆทัวร์นาเมนต์ในในทุกๆเรียกว่าทุกๆทัวร์นาเมนต์เลยดีกว่าไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่สังคมฟังมาแล้วก็มันตอบโจทย์จริง
คือทำให้เกิดสังคมแล้วล่ะ อืม
แล้วก็เหมือนว่า เป็นการที่จากเชนพูดนะพี่รู้สึกว่ามันมันมันน่าภูมิใจกับแบรนด์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นแบรนด์ไทย
อืม
ไหนๆพูดแล้วพี่อยากรู้ว่าสินค้าของเราเนี่ย มันมีอะไรกันบ้างพี่ต้องบอกว่าจากที่เราพูดคุยตั้งแต่แรกว่าเริ่มมามีตั้งแต่เต็นท์เน็ตที่เอาไว้ตีกอล์ฟได้ซ้อมกอล์ฟแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มมามีอะไร
อ่า
สินค้าของ Leborn เรามีประมาณ ห้าหกร้อย เอส เค ยู คือมีมีเยอะมากครับ แล้วก็จะมีแบ่งเป็น
อืม
category ต่างๆ เดี๋ยวผมให้ อาร์ แอนด์ ดี คนที่ผลิตสินค้าจริงๆ
อืม
อืม
เป็นคนเล่าดีกว่า
อ่ายังไม่ต้องถึงยู
โอเค
เอฟ โอ เอา อาร์ แอนด์ ดี ก่อนโอเค
อ่ะครับผม อาร์ แอนด์ ดี
<laughs> ก็ถ้าเริ่มจาก cat แรกแล้วกันนะเกี่ยวกับ
ครับผม
อืม
เป็นการฝึกซ้อมนะครับ
ครับ
ก็จะมีตั้งแต่เต็นท์ซ้อมกอล์ฟปัจจุบันมีสามไซส์ด้วยกันก็แต่ละไซส์ก็จะเป็นฟังก์ชันที่แตกต่างเพื่อรองรับกับเขาเรียกอะไรลูกค้าแต่ละประเภท
อืม
อืมโอเค
นะครับแล้วก็ไปในส่วนเรื่อง training aid ครับ training aid ก็จะมีในส่วนของเรื่องอ่าที่เป็นอุปกรณ์ในส่วนของการเพิ่มทักษะด้านสวิง
อ่า
ระยะนะครับรวมไปถึงพวก short game ต่างๆเช่นเกมพัตการ set up การจับ
อืม
grip หรืออะไรพวกนี้ครับก็เป็นในส่วน
อ่า
training aid
ตัวอุปกรณ์เป็นไง
โอ้โหมันจะมี
เอายกตัวอย่างยกตัวอย่าง
มันมันเยอะไหม
เอา
บ้าง
มันเยอะไหมมีอะไร
เอาตัว best seller ของเราแล้วกันนะครับ
ไอ้ที่เคยเห็น
อ่า best seller คือ
ไอ้จับ grip
อ่า
อะไร
อ่า
ครับผม
ตัวจับ grip จริงๆตอนนี้เป็นตัวที่มาแรงมาก
เยอะไหม
<laughs> แล้วของหมดบ่อย
เนี่ยโหนี่ผมนี่ติดตามคุณตัวจริง
จับคลิป
ครับ
เลยนะแฟนคลับเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวจับคลิปคลิปอะไรอยู่หมายความไงฝึกสอน
ครับ ตัว คือคือฝึกจับ grip ครับพี่เป็นเหมือนว่ามันมันจะเป็นเหมือนตัวล็อกใส่เข้าไปใน grip แล้วก็ทำให้เราจับ grip ได้เหมือน
ได้ถูกต้องครับ
เป็น grip ที่ถูกต้อง
ครับ
ตัวล็อกเข้าไปโอเค
ใช่
ใช่ครับ
คือ
อันนี้อันอืม
ปกติแล้วมันมีไอ้แบบ training aid จับคลิปมันเยอะแต่ว่าอันนี้เขาไม่เหมือนเหมือน
ก็
ใช่ใช่
กันเราดูจากภาพแล้วกัน
ไม่หรอกผมก็เนี่ยพอนึกออกก็นึกว่าก็รู้เลยว่าเขารู้ไงว่ากอล์ฟเนี่ยมันต้องเริ่มจาก basic คือ grip
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
ถ้า grip ไม่ถูก
มันก็อาจจะทำให้
สวิงก็อาจจะไปรวนไปทางในทิศทางที่ไม่ดี
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
อันนี้อ่ะ
แล้วก็อย่างอีกตัวก็ตัวไม้สวิงไม้ตัว
เล่าต่อได้อ่ะ
ไม้สวิง
สวิงเนี่ยจริงๆเลยต้องบอกว่าเราอ่ะทำมาเพื่อโปรเชนเลย
ไม้สวิงคือมันเป็น
อืม
swing trainer ครับที่เอาไว้สวิงแล้วหา
tempo ด้วยหา
lag tempo ของสวิง
lag แบบธรรมชาติอะครับคือจริงๆตัว lag เนี่ยนักกอล์ฟหลายคนรู้ว่าตีไกลเนี่ยต้องมี lag แต่พอ lag บางคนเนี่ยเกิดจากการโฮแล้วก็แข็งลงมา
อืม อืม
มากไป
มันก็ทำให้มันเกิดการแจมหรือว่าแบบสวิงไม่ได้ไม่ได้ speed เท่าที่ควรจะเป็นนะครับก็ตัวไม้สวิงเนี่ยแต่กลับกันเนี่ยคือไม้สวิงเนี่ยคนเอเชียกับฝรั่งอ่ะไม่เหมือนกัน
ครับ
ไม่เหมือนดี
ทั้งสรีระทั้งอะไรเงี้ยครับเรื่องความสูงด้วยมวลกล้ามเนื้อมวลกระดูกอะไรเงี้ยครับเราก็เลยต้องคำนวณถึงขั้นพวกแบบ
ใช่ครับ
ซี พี เอ็ม หรือว่าความยาวของตัวไม้ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเราก็ทำมาสองไซส์ด้วยกัน นะครับ
อืม
ตัวนี้จริงๆอ่ะเราทดสอบจากโปรเชนเลยเพราะว่าจริงๆพวกจอมเนี่ยครับก่อนมาทำ
เฮ้ยฟังตัวนี้ดีแฮะ เออ
Leborn เนี่ยคือแยกย้ายกันทำธุรกิจ
อือหืออือหืออือหือ
โปรเชนก็ไปทำธุรกิจเสร็จแล้วโปรเชนเนี่ยแชมป์เรื่องตีไกลมา ในอดีตใช่ไหมกลับมาเนี่ยตีสั้นลงเยอะมากเราก็เลยลอง test กับโปรเชน
ใช่ครับ
โปรเชนให้โปรเชนสวิงเป็นประจำวันละสิบห้านาทีจากนั้นเราลอง test ดูผ่านไปหนึ่งเดือน
คือตอนนั้นน่ะไม่ค่อยได้เล่น
ใช่ครับ
ไม่ได้เล่นเลยพี่กังแล้วตีสั้น
นะ คือพูดง่ายๆเล่นเกมมากกว่าเลยน้องก็เลย
speed หาย
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
ตีสั้นลง เพราะแต่ก่อนที่เขาตีไกลมากนะแล้วกลับมาตีไกลอีกแล้ว
ใช่ กลับมาตีไกลเพราะไอ้เจ้าตัวเนี้ยเราก็เลยรู้สึก
เออ
อืม
ว่าเฮ้ยถ้าเราแก้ pain point ของผู้ชายคนหนึ่งได้เราก็น่าจะแก้ pain point ให้กับคนหลายๆคนได้เช่นเดียวกัน
แต่คงแก้
อืม
อืมอืม
แค่แก้ให้พี่ตีสามร้อยไม่ได้นะต้องเปลี่ยนใหม่
<laughs>
อ่าต่อไปแล้วมีอะไรอีกบ้างคราวนี้เราเรา ในเรื่องของ
อืม
equipment ที่ใช้ซ้อมเนี่ย
ครับ
บนกรีนมีไหมพัดอ่ะ
บนกรีนจริงๆมีมีกระทั่งตัว setup ตัว putt line อ่า putting guide
ครับ
แล้วก็มี ถึงขั้นว่าฝึกอ่านลายเลยครับมีตัว Mark Leveler
เฮ้ย
ใช่ครับ
ฝึกอ่านไลน์
ใช่คือคือ Mark Leveler เนี่ย
เฮ้ยอันนี้
มันยังไงฝึกอ่านได้
มันจะเป็น Mark เหมือนช่วยบอกลายแล้วกันสำหรับ
เป็นเป็น mark mark ลูกปกติเขาเป็น mark ลูกใช่ไหมพี่กลางอันนี้เป็น mark ระดับน้ำ
อ๋
ที่พอพี่กลางวางไว้ปุ๊บอะ
ฝึกสูงต่ำ
อฝึกดูสูง
ถ้ามันเอียงทางเนี้ย
เฮ้ยแล้วมันมันมันผิดกฎป่ะเนี่ย
ต่ำดูเอียง
อ่ะผิดแน่นอนครับพี่
โอเคโอเค
แน่นอนผิดแน่นอน
ไว้
ถามมา
คือคือคือที่ผมถามมันมันมันผิดกฎมันมันผิดกฎอยู่แล้วแต่บางทีเนี่ย
ต้องผิดอ้าว ตอบโจทย์ อ่า
เราไม่รู้มันเอียงทางไหนดูดูเนี่ยเอาไป
ใช่
ดูไม่ออก
วางอ๋อแบบนี้จะเอียงแบบนั้นตาม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
น้ำอะไรก็ว่ากัน
ใช่ครับ
ไว้ฝึกไงไว้
ไป
แต่วัตถุวัตถุประสงค์ใช่คือเราต้องการคือปัจจุบันเนี่ยนักกอล์ฟเนี่ยหันมาเล่นด้วยด้วยกระแสของกอล์ฟที่มีนักกอล์ฟไทยเก่งขึ้นกันมากๆใช่ไหมครับนักกอล์ฟหลายคนมาเริ่มเล่นและ
ฝึกช่วงแข่งก็ไม่ได้ใช้อ่า ครับครับ ครับ
short game อ่ะเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
พอเสร็จแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยอ่านลายกันไม่เป็นครับพี่การเราก็เลยสร้างตัวนี้มาเพื่อให้คนเนี่ยฝึกซ้อมไว้ใช้ฝึกซ้อมในการอ่าน
อ่าน slope
อืมอืม
ใช่
ใช่ครับ
คือบางทีเนี่ยเอียงมากคือ
เฮ้ยเฮ้ยผมไม่เคยคิดเรื่องนี้นะเออจริงๆมันมีอย่างนี้โอเคโอเค
อ่ามันมันดีมันดี
ใช่ครับ
แล้วก็คราวนี้ฝึกซ้อมตอนนี้มีหลายอย่างที่จะพูดไปก็ประมาณสามวัน
ครับ อ่าได้
ครับใช่
คราว
ครับ
ครับ
นี้เราไปเครื่องไม้เครื่องมือตีกอล์ฟ
อ่า equipment บ้าง
หัวไม้ก้าน
อ่า equipment
ไม้ล่ะคุณมีอะไร
จะมี driver ครับ driver หน้าเด้ง high core ไม้หน้าเด้งผิดกฎแล้วกัน
อ่
ที่จะ
non
า
ทำ
conform
non conform ครับก็คือจะทำให้นักกอล์ฟที่ speed ไม่เยอะสามารถเพิ่มระยะได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนสวิง
enjoy ขึ้นน่ะ
เห็นเห็น
ใช่ครับ
เห็นได้ชัดเลยไหมอ่ะพี่ถามตรงๆเลยไหนๆแบบสนิทกันขนาดนี้มันเห็นได้ชัดเลยไหมกับ
คือจริงๆ พี่พาจอมต้องบอกว่า
อืม
ไม้อันเนี้ยจอมทำทีแรกเนี่ยคิดทำเพื่อพ่อเพราะพ่อเนี่ยอายุเยอะแล้วแล้วพอผู้ใหญ่อะครับคือจะให้เขาซื้อของสักสี่ห้าหมื่นแล้วกันซื้อยากแต่
อืม ครับ อืม
อืม
กับการซื้อของให้ลูกให้หลานเนี่ยง่าย
อืม
อืม
เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำให้เขา enjoy มากขึ้นเราก็เลย develop ไม้ตัวเนี้ยขึ้นมา ในราคาที่จับต้องได้โดยใช้วัสดุที่ไม่แพ้แบรนด์ทั่วไปเลยนะและเสร็จแล้วพ่อจอมอ่ะเขาตีไกลขึ้นแล้วจากนั้นอ่ะ
อ๋อ
feedback ในรุ่นแรกอ่ะ หมดแบบ ไม่ไม่นานนะพี่เจนไม่กี่เดือน
คุยหรือเปล่าต้องไปลอง
จริง
ออกมากี่ตัว
อย่างนี้ต้องไปลองนะ
ๆออกมา
อ๋ออย่าหัวเราะเอาเอาเยอะเอาเยอะเอายังยังไม่ยัง
ออกเยอะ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 
เอากันว่าเดี๋ยวใครสงสัยก็ไปถามกันเอง
ไม่ยิงยังไม่ยิง
ใช่
เลยไป
ครับผม
ตอนนี้มีมีรุ่นสองออกมาแล้วนะเพราะรุ่นแรกกับ
ดูไปดูของจริง
feedback ดีแล้วรุ่นสองมาแล้วรุ่นสองตอนนี้ก็ใกล้จะหมด
ก้านด้วยไหมคุณหรือว่าคุณคุณทำก้านหรือว่าคุณไปเอาก้านที่อื่น
อ่าหัวพร้อมก้านเลยครับ
กะ พร้อมกันเลยครับพี่
หัวพร้อมก้านคือ
คือเขาเรียกว่าซื้อไปแกะปุ๊บตีได้เลยอะไรเงี้ยครับ
แล้วรุ่นสองมาไกลกว่ารุ่นแรกไหม
รุ่นสองวัตถุประสงค์แตกต่างกัน รุ่นแรกเนี่ยคือเข้าบอลได้ชดเชยสูง แต่รุ่นสองเนี่ยต้องการลด spin เพื่อให้ลูกวิ่งมากขึ้น
อ
เออไม่สูงเกิน
เราก็เลยทำ
ืม
ไป
อืม
ใช่ก็ทำเป็นหัว semi-deep ออกมา
ไม้อย่างอื่นมีไหมนอกจาก
กับ
driver แล้วคอนอน conform แล้ว
แล้วก็มีเวทด้วยครับ เวท
อ่าเวช
ครับ
หยุดสนิท
หยุดสนิทครับจริงๆ
ใช่ ใช่ครับ
wedge ก็เป็นร่อง U groove แบบผิดกฎครับพี่กลางคือเป็นเป็นร่องที่ชิปและหยุดมากขึ้นอ่ะเพราะเรา
ถูก เป็น U groove ใช่ไหม
เป็น U groove ใช่ครับแล้ว
U Groove ครับ
เอ้ย
ก็ทำให้นักกอล์ฟ
เมื่อก่อนเราเด็กๆเราก็ใช้นะพวก U Groove เนี่ยในใน
จริงๆมันเรา
ถูก
ปิงในอะไรเนาะ
เราใช้มาตั้งแต่เยาวชนเลยครับ แต่ว่าพอตอนปี
ใช่
สองพันสิบ ครับ
อ่ามีการเปลี่ยนกฎ
มีการเปลี่ยนกฎใช่ครับ
เขาเปลี่ยนกฎ
คือไอ้ร่องเนี่ยนะมันมี V groove กับ U groove เดี๋ยวลองไปศึกษาดูคือเขาให้ใช้เป็น
อืม
V ธรรมดาเนี่ยเพื่อไม่ให้มัน spin จนเกินไปแต่ว่า U groove นี่มันจะ spin เยอะเล่นสนุกอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เวชนะก็จะมีพวกเอาเป็นอันนี้ก็พวกไม้ต่างๆแล้วกัน
ถูกต้องก็มี
ใช่ครับ
นะครับเทคนิค
ครบลายครับแล้วก็พัตเตอร์
มีพัตเตอร์
ผมอยากจะรู้เรื่องคราวนี้แฟชั่นหรือว่าเรื่องที่จะไปใช้ในสนามกอล์ฟได้ร่มเริ่มแว่นตาอะไรพวกนี้มันมีอะไรนะโอ้โหผมเพิ่งไปดูในในไลน์คือมันน่าใช้หมดเลยผมไม่ได้เชียร์นะมันน่าใช้อ่ะ
ครับ
ตัวชูของเราเลยคือเรื่องร่มครับ
ครับ
ตัวร่มของเราก็คือร่มทุกลายของเราออกมา
เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยภาพสวยเลยเชิญ
ใช่ คือลายของเราทุกอันจะเป็นเกิดจากการวาด
อือฮึ
การวาดทุกชิ้นไม่ได้เป็นใช้เป็นแบบกราฟิกหรืออะไรมาลงก็คือการวาดใหม่
ใครวาดคุณจะบอกคุณวาดสองคนที่วาดนะ
อ้าวผมมีทีม ผมมีทีมพัฒนา product อยู่ครับ
<laughs>
โอเคโอเค
โอ้ถ้าผมว่าถ้าผมว่า
อ่า
โอเค
บริษัทไม่โตขนาดนี้ครับพี่การ
อ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ร่มอย่างที่พี่การรู้ก็คือจะมีไซส์ใหญ่
เออ อือฮึ
ซึ่งร่มของเราเนี่ยทุกตัวเลยครับ มันไม่ใช่แค่สวยงาม แต่จริงๆเรามองไปถึงขั้นกัน
เออ
ยู วี เอ ยู วี บี ของเราเนี่ยมันสามารถกันได้ เก้าสิบเก้า จุด บวกๆแล้วกัน มันมันเต็มไม่เต็มใน
อืมอ่า
จะจะ
นี่ไม่ได้
มันจะสุดแล้ว
ไปลองจะไปลองเพราะทำไมสำคัญที่สุดเนี่ยท่านลองไปดูร่มคุณบางคนอย่างหัวกลางแล้วมันยังร้อนมากคือทั้งบางทั้งใสอันนี้ก็คือ
ใช่
ครับใช่ครับพี่กาง
กรองได้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า
ร่มสนิท
บวกบวกครับ
อืม
ใช่ครับมีร่มแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
พวกสินค้ากันแดดก็เรามีครบลายเลยพี่กลาง
ตั้งแต่
หน้ากากปลอกแขนปลอกขาเสื้อกันแดด
หรือเสื้อกันแดดนะครับ
แต่ดีไซน์ไว้สวยงามลายที่เราเห็นนะนะ
แต่พี่กลางจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
คีย์ของไอ้พวกสินค้ากันแดดอ่ะมัน ที่ที่สำคัญมากๆคืออะไรรู้ไหมครับคือมันสามารถประสิทธิภาพที่มันสามารถป้องกัน ยู วี ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ไอ้แบคทีเรียที่อะไรมันบล็อกไอ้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 
ถูกต้องถูกต้องพี่
ยู วี
พี่กลางเชื่อไหมผมทะเลาะกับเขาไม่รู้เป็นปีอ่ะ
อืม
คือเขาอ่ะตอนแรกที่ product มันออกมาเขาทำได้
อืม
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ป้องกันแดดนะแต่ผมรู้สึกมันขายได้ในแง่ marketing ไงผมทำ marketing ผมรู้สึกบริษัทมันต้อง run แล้วอ่ะ อาร์ แอนด์ ดี จะเอาเงินไปใช้อะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่ได้อ่ะพี่แค่เปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะแต่ว่าการป้องกันที่แบบจะทำให้คนรู้สึกว่าผิวมันไหม้อะไรพวกนี้มันเยอะ
อืม
มันมีผลนะเพราะเราอยู่
มาก ใช่ครับ
อืม
สามสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
ถูกต้อง
ในสนามกอล์ฟเนี่ย
อ่ะอืม
ครับ
พอลงหลังๆมันจะรู้เลยให้ร่มมันไม่ work ว่ะ
ถูกต้องครับพี่กลาง
เออแล้วก็แล้วก็กลับบ้านบ้านนี่สาวๆบ่นเลย
ใช่เขาก็เลยแบบขอเวลาพัฒนาอีกจนสุดท้าย
อืม
เฮ้ยมัน
เขาเอาไป test กับโรงงานเลยนะทั้งเมืองนอกทั้งไทยเลยนะครับ ได้เก้า
test lab ทั้งต่างประเทศและในประเทศเลยครับ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ในการป้องกันยูวี
โอ้นี่คุณจดทะเบียนกี่ร้อยล้านเนี่ยบริษัทเลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมขอมันมี product อะไรบ้างเฮ้ยเขาบอกแว่นตาของคุณมันดีจริงหรือเปล่า
แว่นตาก็แว่นตาก็จะมี concept เนาะอ่ะให้จอมเล่าให้ฟัง
คือจอมอะจอมมาชอบแว่นตาอยู่แล้วตั้งแต่เยาวชนเนาะเรา
นิดนึงแว่นตา ครับ
อืม
ก็เป็น
ครับครับ
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอเราเรารู้ว่าแว่นกอล์ฟอ่ะคือสิ่งที่นักกอล์ฟต้องการคืออะไรเช่นการมองคือพื้นไม่นูนไม่หลอกตาแล้วก็การเขาเรียกการมองต้องไม่เห็นเฟรมในจังหวะที่สวิง
อืม อ่ะพูด
อืม
เออ
พูดง่ายว่าเหมือนเป็น
จน
เออเออเอออันนี้
ภาพเดียวกับเหมือนตาเปล่าอ่ะ
ใช่
ใช่
จนถึง
อืมที่ไม่
ครับ
กระทั่งสิ่ง
ใส่แว่น
มันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยนะ
สุดท้าย
อืมใช่ใช่
ผ่า
ใช่
สำหรับคนธรรมดานะ
เพราะนี่คนเขาเขาแข่งเขาตีกอล์ฟเขาชอบใส่แว่นตลอดเวลาคนเนี้ยเขาเป็น
ฮะ
ใช
สายใส่แว่น่เขาก็จะรู้ไง
เออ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 
แล้วถึงขั้นสุดท้ายเลยครับคือเรื่องความคมชัดครับพี่พา
ครับ
คือคมชัดอย่างเดียวคือสมมติแว่นที่กรองแสงที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่แว่นที่คมชัดที่สุด
ถูกต้อง
อ่ะ
เพราะว่าบางทีเป็น
ถูกต้อง
polarize เนาะบางทีมันตัดแสงทุกอย่างออกไปหมดเลยเสร็จแล้วภาพมันจะไม่เคลียร์ครับ
อืม
ใช่เวลามองลายเฮ้ยพอใส่เข้าไปมันไม่เห็นแต่บางบางอย่างเนี่ยใส่เข้าไปเห็นลายชัดกว่าเดิมอีก
ใช่ของ
ใช่ใช่ครับ
แว่นแว่นของที่จอม develop มาครับคือจะมองวัตถุสีเขียวกับขาวชัดเจนขึ้นสมมุติเรา
ครับ
compare เลยระหว่างมองตาเปล่ากับใส่เนี่ยเห็นลายหญ้าเลยนะ
ทำไมต้องทำทำไมเขียวกับขาวมันต้องต่างกันถามนิด
ไอ้เหี้ย
อ๋อมันจะไม่ตัดแสงสีเขียวและขาวครับเพื่อความคมชัดในสนามกอล์ฟเพราะว่าเวลาหญ้าเนี่ยสมมติไปตีในสนามกอล์ฟบ้านเรามันไม่ได้
เออ
อืม
มีแต่ slope
ถูก
มันมีลายหญ้าด้วย
ทั่วทั่วโลกแหละบางหลาย
บางครั้ง
ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่
ใช่ใช่แต่ถ้าเราสีเขียวชัดขึ้นเนี่ยบางทีเวลาย้อนหญ้าหรือตามหญ้าเนี่ยครับเวลาเราใส่แว่นเนี่ยมันจะเห็นเคลียร์มากขึ้นว่าเฮ้ยหญ้ามันแทงมาฝั่งนี้นะ
อืม
คุณคิดอะไรพวกพวกนี้ได้ยังไงวะเนี่ยจะกลายเป็น เอ ไอ แล้วนะ
เนี่ยเฮ้ยผมผมว่ามันกลายเป็นเป็นแบรนด์ที่เข้าใจกอล์ฟจริงๆนะ
เออ อ่ะ
ทีปรับระดับตอนนี้ก็กำลังมาแรง
ที่ปรับอะใช่ครับ
ฮะอะไร ที่ปรับระดับ
ที่ที่ที่
ทีที่ล็อกที่ล็อกระดับไว้สำหรับการการตั้งทีปักทีออฟครับก็คือ
คุณปรับระดับเลย อ๋อ
อ๋
ล็อกระดับ
ครับ
ล็อกไว้เลยว่าเราจะได้ไม่ต้องไปกะอันนี้สูงไปต่ำไป
อ
ใช่ครับก็ช่วยทำให้
ครับ
Impact มันสม่ำเสมอมากขึ้น
เฮ้ยพวกคุณเล่น
อืม
อืม
อะไรกันเนี่ย
จริงๆมี
สินค้าเยอะนะ
มีอีกเยอะในหัวผมมีอีกเยอะมากแต่ว่า
ละเอียด และแวบแวบเอาแวบหนึ่งนะ สมมุติว่าคนอยากจะรู้ว่า Product อะไรเนี่ยแนะนำได้ที่ไหนยังไงบ้าง
โอ้จริงๆได้
แล้วมันมีอะไรยังไงบ้าง
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องชื่นชมว่าตอนนี้คือ แบรนด์อันดับหนึ่งของกอล์ฟที่เรียกว่ามาแรงที่สุดในตลาดออนไลน์
ครับผม
แล้วก็คิดว่าน่าจะ อย่างเราเนี่ยถ้าฟังมากี่ปีแล้วล่ะเนี่ยจนถึงปัจจุบันก็ห้าปีแล้ว
ครับ
มันมีการพัฒนาของแบรนด์ไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่า เฮ้ยมีเท่านี้ก็ขายไปเท่านี้ไม่ใช่อันนี้คือการพัฒนาของแบรนด์ไปเรื่อย
ครับ
หลังจากนี้จะมีอะไรต่อเนื่องหรือพัฒนาไปกว่านี้ไหม
ถ้าจริงๆตอนนี้จอม develop มาประมาณจะสองปีแล้วคือชุดเหล็กครับ ตอนนี้คือเราต้องการทำชุดเหล็ก
ฮะ คุณจะทำเหล็กขายก็
คุณพระตอนนี้คุณจะมี
ใช่
ครับ
ชุดเหล็กเป็นของตัวเองเลยเหรอ
ใช่ครับคืออย่างที่หลายๆคนอาจจะเห็นผ่านโซเชียล
และราคาราคานี่จะ
จอมไม่เคยคิดราคาขายไม่เคยคือเราไม่ได้มองเป็น business เรามองไปอย่างนี้คือว่า
อืม
raw material เราจะใช้อะไรให้มันดีที่สุดก่อน จากนั้นมาเราก็มองในส่วนของ gap ว่าเราสามารถเป็นในส่วนของ marketing ได้ หรือว่าในส่วนของที่เราสามารถแจกสนับสนุนได้อะไร
ครับ
คือราคาที่จับต้องได้แน่นอน
เงี้ยครับพี่การ แต่จับต้องได้แน่นอนเพราะ
ใช่ครับ
นะซี
ว่า
เอฟ โอ คิดมาแล้ว
ใช่ครับ
Marketing เอาไปเถียง ซี เอฟโอ
ครับผมเดี๋ยว
ใช่ครับ
อ่า
ผมไปทะเลาะกันอีกทีครับพี่กา
โอเคโอเค อันนี้คือ
เดี๋ยวให้ ยู เอฟ โอ ช่วยโปรโมทไหม
ได้เลยครับพี่
ครับ
เฮ้ยวันหลังต้องต้องเชิญมาหน่อยนะไอ้ไอ้ไอ้พวก
ไอตัวเขี้ยวเหรอครับ
ไอ้พวกฟิต
ไม่จริงจริงจริงๆอ่ะ
ฟิตเป็นซอฟต์กอล์ฟอ่ะ นี่คือจริงๆเลยนะ
เราเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเนี่ยเราไปทำแบรนด์แล้วไปโปรโมทลองอุปกรณ์อะไรตีให้มันดูที่มันไกลจริงไม่อยากรู้จริง
อ่า
เออมั่วเปล่าทำนองเนี้ย
แล้วมันไปอยู่บนกรีนชิปหยุดจริงไหม
อ่า
ครับ
อ่า
อ่าไม่ใช่ชิปหยุดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เฉพาะ <laughs>
มันต้องหยุดวันธรรมดาด้วย
โอเค
เออ
นะเอาไปใช้แต่เสาร์อาทิตย์หยุดอย่างเดียวไม่ได้
ทางคุณมีเว็บไซต์อะไรไหมหรือว่าที่เข้าไปดูเนี่ยนะครับมีมีอะไรบ้าง
อ่ะ มีครับจริงๆถ้าเป็นในออนไลน์ก็สามารถติดตามกันได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับทางเว็บไซต์ leborn golf dot com แล้วก็
เดี๋ยวผมขึ้นให้ผมขึ้นให้ผม
ได้
อ่า
ขึ้นให้
เลยครับแล้ว
อืม
นะ
ก็ในแฟนเพจ Facebook ในไลน์
ใน ไลน์ Official
แอด
TikTok เลยไหม
แล้วก็ มีครับผม
TikTok มีครับ
โอ้ยเยอะหมดเลย
แล้วก็ใน Marketplace Shopee Lazada มีทุกช่องทางที่เป็นออนไลน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราขึ้นให้นะครับในการ
อืม
ครับผม
ติดตามทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เพราะคุยไปโอ้โหหลายสั้นเลยฮะเอ่อพามีอะไรจะถามอีกไหมเพราะว่าวันนี้เวลาเราก็โอ้โหมาเร็วเลย
ก็เออ
ครับ
พี่อยากถามนิดนึงว่าหลังจากที่ตอนเนี้ยมันตลาดของ Leborn เนี่ยมันดังไปอย่างที่ว่ามันมันกลายเป็นที่รู้ของทั้งไทยทั้งเอเชียแล้วได้ข่าวว่าจะไปทางฝั่งยุโรปแล้วมันเรื่องจริงหรือเปล่า
จริงๆต้องบอกพี่พี่กลางกับพี่พาว่าแบบการที่แบรนด์ไทยที่
อืม
จะไปขายที่ยุโรปมันเป็นความฝันที่แบบมันไกลไม่รู้จะไกลยังไงอะพี่
เออเออ
เราเราไม่เคยคิดว่าเราจะไปยุโรปได้ด้วยซ้ำอะคือแค่เอเชียหรือประเทศเพื่อนบ้านเรารู้สึกว่ามันไกลแล้วอะ
อืม
อืม
แต่แต่สุดท้ายปีนี้เราก็ได้ไปนะครับปีนี้เรามีตัวแทนจำหน่ายในเอ่อ
ออสเตรีย
ออสเตรียเยอรมันสวีเดนแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์อะไรครับแล้วก็เป็นเอาเอาจริงๆคือมันเป็นมันเป็นความฝันที่มันมันไกลมากๆแต่ว่าปีนี้เราก็ได้ไปแต่ว่าไอ้สินค้าที่จะไปเนี่ยมันก็จะเป็น
สวิส
อ่ามีอะไรบ้าง
category ของแฟชั่นครับก็คือพวกร่มแว่นตาเข็มขัดอะไรพวกนี้นะครับทีนี้ไป
ซึ่งผลิตในไทยป่ะหรือว่าทั้ง
เอ่อซึ่งเอ่อเป็นเป็น
ทั้งไทยและใน
เป็นเป็นผลิตเป็นเป็นเป็นผลิตของแบรนด์ Leborn ในนาม
เป็น Leborn
เออคือเราเป็นเราเราเป็นผู้ผลิต
เลอบอนเลยครับ ใช่ ใช่ครับก็คือไปในนาม
ครับ
Leborn เลยทีนี้ประเด็นก็คือพี่กลางอาจจะนึกว่าแบบ
อืม
Leborn ไปยุโรปได้มันอาจจะเป็นเพราะแบบทีม marketing ทีมนู่นทีมนี้เก่งไม่เลยพี่มันเกิดมาจากอะไรรู้ไหมเกิดมาจากคนเยอรมันคนหนึ่งมาตีกอล์ฟที่ประเทศไทย
เออ เออ
อ่า
แล้วเขาก็เห็นเพื่อนใช้ร่ม Leborn แล้วเขาก็บอกเฮ้ยร่มแม่งสวยดี
เออ
ไปซื้อมาให้หน่อยปรากฏเพื่อนซื้อร่มมาให้ชาวเยอรมันคนนั้นใช้แล้วชาวเยอรมันคนนั้นก็ใช้ตีกอล์ฟอยู่ไทยประมาณเดือนหนึ่งชอบมากก็เลยก่อนกลับ
อ่า
ฮิว
เยอรมันอ่ะเอามาสิบคันซื้อขนไปฝากเพื่อนที่เยอรมันพี่กลาง
ไอ้ยะ
อืม
ปรากฏพอให้เพื่อนที่เยอรมันใช้เพื่อนชอบแล้วมันกลายเป็นว่าสิบ
เออ
สิบอันนั้นอ่ะมันถูกบอกต่อจนกลายเป็นว่า
ไม่ต้องบอกต่อแล้วมันกลางร่มอยู่คนเดียวนี่มันสวยกว่าเพื่อนนะถามทางสนาม
ถูกต้อง
เออ
กอล์ฟ
ถูกต้องพี่กลางมันก็เลยกลายเป็นว่าใครยุโรปคนไหนมาเมืองไทยอ่ะต้องฝากซื้อร่ม
เออ
Leborn ให้เอากลับไปยุโรปแล้วจากร่มมันก็ขยายมาเป็นแว่นตาขยายมาเป็นสินค้าใช่ครับจนมันมีอันนึงตลกมากคือ
อะไรต่ออะไร
มันมีสิบคนนั้นน่ะเขาเอาร่มไปลืมไว้ใน pro shop ที่ออสเตรียพี่
เออ
อืม
ปรากฏเขาวางไว้วางไว้หน้า shop นะปรากฏตอนเย็นขึ้นมาไอ้ไอ้คนที่ pro shop บอกว่าคุณเอาอะไรมาวางไว้เนี่ย
อืม
มันมีออเดอร์มาสิบคันเนี่ยฉันจะไปหาคนขายร่มอันนี้จากที่ไหน
จะขอซื้อแบบนี้เหมือนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแน่นอนมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นว่าเฮ้ยปีนี้เราต้องหา
เออ
distributor ในการไปขายที่ต่างประเทศจริงๆแล้วก็มันก็เกิดขึ้นมาสี่ประเทศครับผม
สรุปว่า Leborn เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไทย company yes
แน่นอน
ไม่ใช่ไปเอาชื่อจาก
โอ้แน่นอนครับ
ขอซื้อลิขสิทธิ์อะไรใครมาไม่ใช่ใช่ไหมเลอบอนเนี่ย
เออ แล้ว Leborn นี่มันมันมันเป็นอะไรภาษาฝรั่งเศสรวมภาษาอังกฤษเหรอหรือยังไงคำว่า Leborn เนี่ยพูดดิ
เอาจริงๆ Leborn มันมาจากวันแรกที่เราจะทำแบรนด์กอล์ฟกันครับเรา
เออ
เราก็ไม่รู้ชื่ออะไรมันจะดูดีครับพี่กลางแต่ประเด็นคือผมจอมหน่องสามคนเนี่ยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่ะผมเคยทำธุรกิจ
อืม
ยี่สิบปีที่แล้วย้อนกลับไปตอนนั้น
ยี่สิบปีตอนเรียน ย้อนไปยี่สิบปีเลยพี่กลางตอนที่ผมเรียนจบอ่ะ
ครับ อืม
แน่นอนตอนนั้นแบบก็เป็นโปรกอล์ฟ turn pro กันแล้วนะไม่ได้มีงานแล้วก็แบบแข่งขันก็ไม่ได้รุ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาไงดีวะ เราเลยเปิดโรงเรียนสอนกอล์ฟกันสามคน
เออ
ใช่เปิดกันสามคนเจ๊ง
เจ๊งหรือเปล่า
เจ๊งครับ
ครับ แน่นอนเจ๊งพี่ผมไม่มีประสบการณ์อะไรเลยแ
<laughs> ครับ ฮะ
อืม
ละทีนี้แต่ละคนก็แยกย้ายกันไปเติบโตไปมีธุรกิจใช่ไหมครับพี่กลางแล้วก็เรามาเจอกันอีกทีแล้วเราก็มาคุยกันว่าเฮ้ยเราจะทำแบรนด์อะไรดีจอมเลยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยพี่เราเกิดใหม่แล้วนะเว้ยตอนเนี้ย
เอ
อ๋อ
คือตอนตอนที่มาเริ่มอะครับพี่การพี่มาคือทุกคนมีธุรกิจแล้วนะ
อ
ครับ
คือทุกคนแบบจริงๆไม่มี Leborn ก็โอเคแล้ว
เออ
แต่ว่าเรายังรักในกอล์ฟอยู่
อืม
เราก็เลยบอกเฮ้ย
อืม
เหมือนอารมณ์เหงาๆครับโควิดก็บอกมาทำแบรนด์กอล์ฟไทยกันไหม
อื
อืม
เออ
แล้วจะชื่อแบรนด์อะไรก็เลยบอกเราเกิดใหม่พี่
ม
Reborn แต่พอ Reborn เนี่ยด้วยความที่จอมาทำธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วสิบกว่าปีนะครับคือจอมามีประสบการณ์เรื่องชื่อที่มัน mass
เออ ชื่ออ่าอ่าฮะ
มันจดไม่ได้
อ่าฮะ
เพราะว่าเราก็ไป search
ใช่มัน mass รีบอลมัน mass
มัน mass
อืม
อืมมันเยอะอ่า
ใช่ไหมครับก็มีหลายแบรนด์ search ไปเนี่ยเจอเต็มหมดเราก็เลยบอกว่าเราบิดเป็น
ครับ
L พอ L เสร็จ Leborn Reborn มันก็ยังรู้สึกว่าชื่อมันยังดูไม่ ไม่ไม่เท่อะถ้าพูดตรงๆเลย
อ่าไม่โดนไม่โดนอ่ะอ่าไม่
ไม่โดน
เราก็เลยบอก Leborn แล้วพอพูด
โดน
Leborn ปุ๊บทุกคนบอกโอเคเริ่มก็เริ่มตรงนั้นเลยครับ
เอ
อืม
จริงๆไม่ค่อยกล้าเล่าเพราะ
อ
ไม่
อาย
<laughs> คือจริงๆ
<laughs> ทำจะ
เออเออมัน
มันมันเกิดจากที่เราเจ๊งกันนะครับ
ครับผม
อ่า
แล้ว
ครับ
อ่า
เราเกิดกันใหม่
ฟังแล้วมัน <laughs> มันใช่จริงๆนะมันมันต้องเริ่มจากเขาเรียกอะไรนะมันมีจุดต่ำสุดแล้วมันกราฟอ่ะ
มันเจ๊ง
ครับพี่
มันต้องมันก็พีคขึ้นมาโดยอัตโนมัติอ๋อนี่คือคำว่า
<laughs> ครับ
Leborn จริงๆไม่ค่อยได้คุยรายละเอียดกันเยอะขนาดนี้ส่วนใหญ่ก็
ครับ
จะไปดูเรื่องไปทดสอบไปอะไรกันที่ผ่านมาตั้งแต่แรกแต่ว่า
ครับ
อยากจะคุยเนี่ยพอคุยแล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันไม่ไม่ได้เป็นแบรนด์แค่แบรนด์ที่ ส่งเสริมด้านกอล์ฟอย่างเดียวมันกลายเป็นช่วยเหลือสังคมนู่นนี่หลายๆด้าน
ครับ
ก็ดีใจที่น้องๆเติบโตมาถึงตรงนี้ได้
อืม ครับ
ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เชื่อว่ามันคงจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
โอ้ แต่แต่ขอ
เราจะคอยติดตาม
แต่ขอจองเลยนะ เพราะว่าเวลาจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพี่เป็นมืออาชีพ
เจ้าอะไร
ไอ บี เอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์มาแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
อ่า
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้อัน
พี่ครับ
อ่า
นี้เราก็สนุกสนานหวังว่าวันหนึ่งจะเติบโตได้ขนาดนั้นนะครับวัน
โอเค
ครับ
นี้เราก็เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับได้เห็นของสวยๆเยอะของที่เราคิดว่าเอ๊ะจะจะซ้อมกอล์ฟได้ยังไงหรืออะไร เยอะเลยวันนี้ Product ขึ้นมาเยอะ วันนี้สนุกสนาน หวังว่าเราจะมีโอกาสได้มาพบกันอีกนะครับ วันนี้เราสองคนเราสี่คนต้องลาท่านไปก่อนนะครับสำหรับช่วง
อืม อืม
Golf Star โดย Idemitsu ครับ